ใครที่กำลังมองหาร้านเติมโรบัคระบบ วี ไอ พี Server และ ไอ ดี Pass รับฟาร์มแบบต่างๆ บริการดีบริการทันใจต้องร้านมารุช็อปเท่านั้น แถมยังรับกดผล game pass รวมถึงไอเทมต่างๆ สุดท้ายดี ทางร้านยังมีบริการขายไก่ตันพร้อมหมัดและดาบราคาถูก ถ้าใครสนใจ สามารถติดต่อสั่งซื้อได้ที่ลิงก์เพจด้านล่างหรือเว็บไซต์ได้เลยนะครับ
ประกาศนะครับผมนะล่าสุดคือ Discord ของพี่เนี่ยโดนแฮ็กไปแล้วนะครับผมนะฮะแถมคือแบบกู้คืนไม่ได้โอ้โหนี่คือปวดใจมากๆนะครับผมนะฮะเหตุเกิดเมื่อคืนนี้เลยนะครับผมนะฮะใครที่อยู่ในดิสนะครับผมนะอาจจะโดนเตะโดนว่าโดนนู่นนี่นั่นนะครับผมนะฮะโดนสแปมข้อความบ้างอะไรบ้างนะครับผมนะอย่าไปกดเข้าไปในลิงก์ต่างๆนะครับผมนะมันเป็นลิงก์อันตรายนะครับผมนะฮะสำหรับใครที่กดไปแล้วเนี่ยอันนี้คือพี่เสียใจด้วยจริงๆพี่บอกไม่ทันนะครับผมนะสำหรับใครที่ยังไม่กดนะครับผมนะอย่ากดเด็ดขาดย้ำว่าอย่ากดนะครับผมนะเพราะว่ามันเป็นลิงก์ที่ไม่บริสุทธิ์นั่นเองนะครับผมนะฮะถ้าใครกดเข้าไปแล้วเนี่ยอาจจะโดนแฮ็กเหมือนพี่ก็เป็นไปได้นะครับผมนะฮะซึ่งหน้าดิสของพี่ตอนนี้คือมันไม่เหลืออะไรเลยนะครับผมนะลบทั้งเพื่อนลบทั้งห้องลบทั้งนู่นนี่นั่นนะครับผมนะลบทุกอย่างเลยนะครับผมนะฮะสุดท้ายนี้แล้วนะครับผมนะอยากให้ทุกคนนะนะครับผมนะออกจากดิสพี่เดี๋ยวนี้เลยนะครับผมนะเดี๋ยวพี่จะสร้างดิสใหม่แล้วก็จะแปะลิงก์ไว้ให้ด้วยนะครับผมนะอยู่ใต้ description คลิปวิดีโอนี้หรือในคลิปวิดีโอถัดไปนั่นเองนะครับผมนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับผมนะฮะฝากเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยละกันนะครับผมนะไม่คิดเลยนะครับผมนะว่าจะโดนทั้ง Roblox ทั้ง Discord นะครับผมนะและล่าสุดเนี่ยห่วงมากๆเลยคือช่องของพี่เองนะครับผมนะฮะขอบคุณมากเลยนะครับผมนะทุกกำลังใจเลยนะครับผมนะที่ส่งผ่านให้กันนะครับโอเคในคลิปวิดีโอนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับผมนะไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย
So you're still thinking.